ทำอะไรอะ
ทำนา
ทำชา ติดชากันค่ะ ติดชา ขาดอะไรก็ขาดได้คือขาดชาไม่ได้
นี่วะ
อันนั้นนมข้นจืดนั่นแหละเมื่อไหร่นมข้นหวานนะอ๋อ ขาดชาไม่ได้นะคะ
ไปค่ะ
แม่ทำไปเมื่อกี้คือลูกทำต่อเลย นี่ ดูซะก่อนว่าชงเป็นไหม
เป็น
เป็น
สามสี่สิบ
กินหวานเปล่า
กรีนเบาหวานจะขึ้นอยู่แล้ว
<laughs>
เอ้ย ใช่ไหมคะ โอ้ เบาหวาน
อันนี้หวานร้อยใช่ไหม
หวานร้อย
หวานร้อยห้าสิบ
เนี่ยใช่หวานร้อยหวานร้อย
ไม่ไม่ได้หวานมากอันเนี้ย สี่สิบอ่ะ ทำดีๆนะคะ เดี๋ยวหกนะคะ
สามสิบปะ
อุ้ย แรงมาก อันนี้ขายไม่ได้นะคะแม่ค้าแบบเนี้ย <laughs> แม่ค้าชิมปากแก้วแล้วหนึ่ง
ประจานแน่โดนประจานแน่
แรงมาก
อุ้ยชมชาด้วยเลย คุณก่อนเรารอ ดูไปแล้วทั้งหมดมากินได้ไหม แต่ก็คือก่อนนะ
โอ้โห โบ๊ะนี่ยังพาไปกินไอ้เนี่ยชาของคุณป้าที่เขา ที่เขา ที่อยู่ที่ไหนอะที่กรุงเทพอะ ที่แกเขียนตาเฉียวๆอะ
นิ่ง